สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา All New Toyota Alphard และ Vellfire ซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีความหรูหราระดับพรีเมียมคาร์รุ่นที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากในตลาดแถบเอเชีย และล่าสุดได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 21 มิถุนายน ปี 2023 ที่ผ่านมา โดยในรุ่นปรับโฉม Full Model Change Generation ที่ 4 ได้เข้ามาสานต่อความสำเร็จของรถในกลุ่ม MPV รุ่นยอดนิยมสำหรับการเปลี่ยนโฉมครั้งสำคัญของ Alphard และ Vellfire ในครั้งนี้ ถือว่าได้ยกระดับความหรูหราสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารมากกว่าผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงด้านงานวิศวกรรม เพื่อให้ผู้ขับขี่เกิดความรู้สึกผ่อนคลายและไม่เมื่อยล้าในการขับขี่ด้วยเช่นกันสำหรับ All New Toyota Alphard และ Vellfire รุ่นปี 2024 ใหม่ ได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้แพลตฟอร์ม GAK ที่ถูกปรับแต่งสำหรับตัวถังแบบ MPV โดยเฉพาะ มาพร้อมช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone โดยในด้านขนาดและมิติตัวถังของ All New Alphard และ Vellfire จะมีความยาวของตัวรถอยู่ที่ 4,995 มิลลิเมตร กว้าง 1,850 มิลลิเมตร สูง 1,935 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,000 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 160 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมจะพบว่ารุ่นใหม่จะยาวขึ้น 50 มิลลิเมตร แต่ความกว้างจะเท่าเดิม และจะสูงขึ้น 40 มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อจะเท่าเดิม ส่วนงานดีไซน์ภายนอกของ Alphard และ Vellfire รุ่นใหม่ ยังคงออกแบบให้ทั้งสองรุ่น มีดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไป ขณะที่ภายในห้องโดยสารภายในจะมีเลือกทั้งหมด 3 สี ได้แก่สีเบจ สีดำ และสีน้ำตาลรุ่นใหม่ และยังมีการพัฒนาเพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างเบาะนั่งแถวที่ 1 กับแถวที่ 2 เพิ่มขึ้นอีก 5 มิลลิเมตร และระยะห่างระหว่างแถวที่ 2 กับแถวที่ 3 เพิ่มขึ้นอีก 10 มิลลิเมตร และยังมาพร้อมกับมาตรวัด Full Digital ขนาด 12.3 นิ้ว ที่แสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมด้านหน้า หรือ Heads Up Display แบบสี และหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 14 นิ้ว และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด 14 นิ้ว ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ระบบสั่งงานด้วยเสียง Hey Toyota และประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา พร้อมสวิตช์ควบคุมการเลื่อนเปิดปิดแบบ One Touch นอกจากนี้บริเวณเหนือเพดานจะถูกออกแบบให้มีแผงควบคุมที่เรียกว่า Super Long Overhead Control ที่พาดยาวครอบคลุมพื้นที่เหนือศีรษะของผู้โดยสารแถวที่ 2 และแถวที่ 3 โดยผู้โดยสารทุกที่นั่งจะสามารถเปิดกระจกหน้าต่างฝั่งตรงข้ามได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมทั้งได้ติดตั้งบันไดข้างแบบ Universal Step เป็นครั้งแรก เพื่อช่วยให้เด็กเล็กหรือผู้สูงอายุสามารถเข้าออกตัวรถได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับ ทาง Toyota ยังมีการออกแบบหลังคา moonroof ให้สามารถแยกเปิดม่านกรองแสงฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แยกออกจากกันได้อย่างอิสระ พร้อมด้วยม่านกรองแสงด้านข้าง แบบเลื่อนขึ้นด้านบนและด้านล่าง ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันแดด ให้กับผู้โดยสารตอนหลังได้อีกด้วย โดยในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ All New Toyota Alphard และ Vellfire จะมีเลือกด้วยกัน 3 รูปแบบ รูปแบบแรกจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.5 ลิตร โดยจะให้พละกำลังสูงสุด 182 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 235 นิวตันเมตร ที่ 4,100 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่วนรุ่นไฮบริดจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.5 ลิตร ซึ่งจะให้พละกำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 236 นิวตันเมตร ที่ 4,300 รอบถึง 4,500 รอบต่อนาที โดยจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลัง 182 แรงม้า 270 นิวตันเมตร ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ และจะมาพร้อมกับมอเตอร์ตัวหลังที่ให้พละกำลัง 54 แรงม้า 121 นิวตันเมตร ซึ่งเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังรวมสูงสุด 250 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า และขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ E4 และสุดท้ายในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตรเทอร์โบ แทนที่ V6 ขนาด 3.5 ลิตรเดิม จะพ่วงด้วยเทอร์โบ โดยให้พละกำลังสูงสุด 279 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตร ที่ 1,700 ถึง 3,600 รอบต่อนาที โดยจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อน 4 ล้อ และในด้านระบบความปลอดภัยจะมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ที่มีการเพิ่มเติมด้วยระบบ Entire Lane Steering Assist ที่สามารถคาดเดาการหมุนของพวงมาลัยของผู้ขับขี่ และเพิ่มแรงการหมุนของพวงมาลัยโดยอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ และยังมีระบบช่วยลดความเร็วของตัวรถในจังหวะที่ผู้ขับขี่ปล่อยคันเร่งพร้อมกับเปิดไฟเลี้ยวบริเวณสี่แยก ขณะที่ฟังก์ชัน Toyota Teammate ซึ่งจะเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูงสำหรับการเข้าจอดรถและช่วยเหลือการขับขี่ขณะรถติด จะประกอบไปด้วยระบบ Advanced Park ที่สามารถสั่งจอดรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ แม้ไม่ได้อยู่ภายในตัวรถ และระบบ Advanced Drive ที่ทำงานร่วมกันระหว่างระบบ Radar Cruise Control และระบบ Lane Tracking Assist เพื่อช่วยขับขี่ในขณะการจราจรหนาแน่นที่ความเร็ว 0-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนราคาจำหน่ายของ All New Toyota Alphard รุ่นใหม่จะอยู่ระหว่าง 5,400,000 เยน ถึง 8,720,000 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ 1,320,000 บาท ถึง 2,140,000 บาท ส่วน Toyota Vellfire รุ่นใหม่จะอยู่ระหว่าง 6,555,000 เยน ถึง 8,920,000 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ 1,600,000 บาท ถึง 2,190,000 บาทครับ และสำหรับตลาดในเมืองไทย มีแผนเตรียมจะเปิดตัวในเดือนสิงหาคม ปี 2023 นี้ ซึ่งจะนำเข้าทั้งคันโดยบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ